สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนแฟนเพจทั้งหลายวันนี้ผมจะมาผัด ผัดน้ำมันหอยใส่เห็ดโคนนะครับ แล้วก็ใส่โหระพา เครื่องปรุงของเราก็มีแค่โหระพารสดี น้ำตาลทรายชูรสน้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอส แล้วก็ผงนัวครับผม ตามมาดูใกล้ๆเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกใส่กระเทียมลงไปครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดให้ร้อนเลยครับ ไอ้พวกผัดนี้เราต้องใช้น้ำมันร้อนๆนะครับ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนมันจะไม่ค่อยอร่อย วันนี้ผมใช้เป็น เตาฟืนนะครับ เพราะว่าแก๊สมันแพง ผมกินดีอยู่ดีเลยครับ แต่ว่าผมยังไม่มีตังค์ซื้อแก๊ส อันนี้ครับ ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวนี้เห็ดโคนวันนี้ไปหามาได้ครับ ไอ้นี้หัวมันหลุดมันขายไม่ได้ครับ ดูขาครับ หัวมันหลุดมันขายไม่ได้ ผมก็เลยมาผัดให้ ลูกๆกินแล้วผมก็กินกินด้วย ฝาก กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ให้กำลังใจด้วยช่อง YouTube ผม ธนวิน นำชม นำชมลุยธรรมชาติ ครับลูก
อืม
ใช่ไหม
ครับ
นี่ครับต้องผัดให้ไฟร้อนๆเลยนะครับ ถ้าไม่ร้อนมันไม่อร่อยครับ เมื่อก่อนผมเคยเป็นเชฟครับ เคยเป็นเชฟอยู่สองปี เป็นไปเป็นมากลายเป็นเชฟบ้าเลยครับ เจ๊งครับ ขายดี เปิดร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวพร้อม ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเย็นตาโฟอะไรมาม่าเส้นหมี่ น้ำซุปน้ำใสขายหมดครับ เป็นเชฟบ้าอยู่ครั้งหนึ่ง ขายดีครับ ลูกค้าเพียบ ขายเก้าอี้เก้าอี้ตู้ตู้ก๋วยเตี๋ยวขายได้หมดครับ ขายตอนนี้ไม่มีอะไรขายละ
บอกด้วยดิบอกเอาใส่อะไร
ทางกูทางแก๊สอะไรขายได้อันนี้ผงชูรสไอ้ไม่อันนี้อะไรลูกน้ำตาลทรายใช่ไหม
น้ำตาลทราย
เอาน้ำตาลทรายสักสามช้อนก็พอครับ
ชูรส
แล้วก็ผงชูรส หนึ่งช้อนครับ อย่าใส่เยอะครับเดี๋ยวผมร่วงแล้วก็ตามไปด้วยผงนัวนิดนึง ให้มันนัวอย่าใส่เยอะครับเดี๋ยวมันเค็มเพราะว่าเราจะตามด้วยพวกซอส แต่หยอดเยอะครับ พอจะทำอาหารเป็นนิดหน่อยครับเมื่อก่อนเคย เคยขาย ข้าวราดแกงอยู่ หน้าสวนจตุจักรหน้าวัดไผ่ตัน ตอนที่สมัยวัยรุ่นนะครับ ไปเป็นขี้ค้าเขาครับเดี๋ยวก็ทำได้ น้ำมันหอยอยู่ไหนลูก ใส่น้ำมันหอยครับสักฝาหนึ่งพอ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับเพราะว่าเห็ดนี่มันจะมีน้ำเยอะ เดี๋ยวน้ำมันจะออกมาเอง ใส่เยอะนะครับใส่อย่างละหน่อยพอเดี๋ยวว่าเดี๋ยวกลัวมันจะเค็ม แต่ผมชอบหวานนิดนึงครับผมจะเติมน้ำตาลทรายลงไปอีกสักช้อนหนึ่ง ใช้รวมกันได้ครับเพราะว่ามันเป็น รสดีเหมือนกัน มันปรุงรสได้เหมือนกัน ให้พุดออกมา ใส่เข้าไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะติดตรงนี้ ใส่นี่เลย นี่ครับ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวเราจะ ชิมดูก่อนแล้วก็จะตามไปด้วยโหระพา ฝากกดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube ผมธนวินนำลุยชมธรรมชาติ พอถ้าอยากกินเค็มก็เติมน้ำเปล่า เป็นรสชาติปานกลาง วันนี้ต้องใส่แมสนิดนึงครับ เดี๋ยวกลัวพูดไปเดี๋ยวน้ำรูน้ำลายกระเด็น ผมชอบทำอาหารแล้วก็ปลูกต้นไม้ ปลูกผักกินตามบ้านครับ ข้างบ้าน พื้นที่มีไม่เยอะครับแต่ใช้พื้นที่ให้มันเกิดประโยชน์มากที่สุด โหระพานี่ผมจะใส่หมดเลยครับเพราะว่าผมชอบมันหอมดี นี่ครับโหระพาปลูกเองครับปลอดสารครับ ปลูกเองข้างบ้านครับปลอดปลอดสารทุกอย่าง ถ้าของข้างบ้านนี่ที่ผมปลูกนี่คือว่าผมจะไม่ใส่สารเคมี ใส่แล้วครับเพราะเห็ดมันสุกแล้ว เอาไปเอาจานมาก่อนเดินไปเอาจานเลย
ครับ
ครับผมนี่เห็ดเราได้เลยครับเข้ามาดูใกล้ๆดิครับ น่าทานมากครับใส่โหระพาพร้อม มันจะออกหวานแล้วก็มัน หอมด้วยโหระพาเนี่ย ครับผมจะเสิร์ฟใส่ จานแล้วครับ วันนี้กินของดีครับของดี โปรตีนเยอะครับเห็ดเนี้ย ครับผมเดี๋ยวเราจะ วางอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวมีเมนูอีกครับแต่ว่าเราจะสต็อปไว้ก่อนมีอีกเมนูหนึ่งผัดเห็ดเหมือนกันครับแต่ว่าผัดเผ็ดเห็ดลวก